สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านต้นรักบ้านไอยราพูลวิลล่าท่ามะขามกาญจนบุรีนะคะ ภาพที่ทุกท่านเห็นจะเป็นภาพมุมสูงค่ะ จากปากทางโรงแรมเฟลิกซ์นะคะ เข้ามา 300 เมตรนะคะ โครงการของเราอยู่ด้านขวามือค่ะ มีบ้านที่เป็นบ้านสั่งสร้าง แล้วก็มีที่ดินแบ่งล็อกให้ทุกท่านได้มาเลือกซื้อกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ หลังจากที่ทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะ จะได้เข้ามาเลือกบ้านนะคะ มีหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอร์ดิกชั้นเดียว ราคา 2.6 ล้านบาท 55 ตารางวา ที่ดินแบ่งล็อกเริ่มต้น 55 ตารางวาค่ะ สามารถเลือกได้หลายแปลงเลยนะคะ บ้านนอร์ดิก 2 ชั้น ราคา 3.6 ล้านบาทค่ะ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อมาที่ 0656697914 มีบ้านพูลวิลล่าด้วยนะคะ 4.9 ล้านบาทค่ะ